อ้าว พวกนี้ทำอะไรกันนี่ เฮ้ย เดี๋ยว ทำอะไรวะ กระจกแตกบ่ อะไร
ลอกสติ๊กเกอร์
เอ็งจะลอกไปทำไม ติดไว้นี่แหละ
ว่าลูกค้ามาขอไม่มี หมดให้
ฮะ สติ๊กเกอร์เราหมด เลยให้แกะตรงนี้ให้
นั่นแหละ
กำ ไหนจะคนขออยู่ไหนเนี่ย นี่นะ นายจะเอาสติ๊กเกอร์นะ
นั่นแหละ
โอ้ย ใจเย็นก็ไม่ได้เนาะ กำลังทำอยู่แล้ว
รถมันต้องมาสวยก่อน
โอ้ ว่า นี่ค่อยแกะเช็ดก่อน โอ้ เดี๋ยวค่อยปิดใหม่ก็ได้เนาะ แล้วแต่
โอ้ รอเอาเลยก็ได้เนาะ
รอได้ไหม ไม่ได้หรือมั้ง
พรุ่งนี้ สั่งวันนี้
พรุ่งนี้ไม่ได้หรอก อีก 2-3 วัน
โยเลยแกะเลยนี่
เอาลองดู แกะสวยๆ
เอา ถ้าแกะได้ก็แกะ
เอาไอ้นั่นมาเป่าด้วยวะ เอาไดร์เป่าผมอะ
ช่างว่า
สติ๊กเกอร์หมดนะครับช่วงนี้ แต่ว่าลูกค้าบอกว่าต้องการจะเอา ช่างว่าเลยขโมยมาแกะให้เลย โอ้ย
จะแกะรถขี้เกียจเช็ดนี่
หลังจากแกะสติ๊กเกอร์ออกจากตู้ คันไหนเนาะ อ๋อ คันนี้เองจำได้แล้ว คันสวยคันนี้เอง
โอ้โห เอาอะไรขนาดนี้
ใหญ่เวียนในบนตรง
แกะตรงไหน ตรงนี้ใช่ไหม
น่าจะข้างทางนี้ดีกว่ามั้ง จูดสันเอ้ย
เก่งมะ จอนอยู่ใดเนี่ย ใด
ไดร์เป่า หรือไดร์ โอ้ย ไดร์อยู่นี่
พลม
พลมไม่หนุ่ม
เข็นไปฝั่งนู้น
ร้อนเหมือนกันนะเนี่ย โอ้ ทำไมดินเยอะเลย แกทำสีให้นี่
ดูแลให้เขา เขาไม่ได้บอกเลย แต่ว่ามัน สำหรับสติ๊กเกอร์ร้าน ท.มอเตอร์ครับ หมดครับ กำลังสั่งทำอีก
เออ ได้หมดเลย
แต่น้องๆ เขาต้องการจะปิดด่วนก็เลย แกะจากตู้มาให้เลยนะครับ